สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดไฟเลี้ยวแก้มนะคะสำหรับ Honda Civic ตัว FC FK นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานโคมแบบสี smoke นะคะ ลาย Kevlar ตัวสเต็ปไฟจะเป็นไฟหรี่นะคะ ขึ้นเป็นตัวหนังสือ Type R R สีแดงนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยววิ่งนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ งานติดตั้งตัวโคมเป็นแบบเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องดัดแปลงตัวบอดี้หรือว่าตัดแต่งตัวกันชนสำหรับการติดตั้งค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งนะคะทำงานทั้งไฟเลี้ยวทางซ้ายและทางขวานะคะ พร้อมกับไฟผ่าหมากนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามได้นะคะ ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของทางร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ